ที่รักเคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นรอบของการ แถลงข่าวเหมือนเป็นประจำเดือนนะครับของทางจังหวัดนะครับซึ่ง เดิมในทุก อย่างน้อยหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะจัดแถลงผลการปฏิบัติในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือบางห่วงบางโอกาสที่มีการจับกุมผู้ค้าและเครือข่ายรายสำคัญสำคัญ เราก็จะจัดแถลงข่าว อาจจะเป็นห่วงๆไปนะครับห้องนี้ก็ เป็นห้องที่สำคัญนะครับยาบ้า จำนวนประมาณเท่าไหร่ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นแปดพัน เม็ดนะครับจำนวน ที่เราได้ทางเครือข่ายโดยเฉพาะชุดสองสามแปดได้ร่วมกันจับกลุ่มนะครับก็ถือโอกาสได้ มาแถลงข่าวก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งถือว่าเป็น นโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะครับทางจังหวัดเองได้น้อมนำโดยเฉพาะแนว การป้องกันปราบปรามมาสู่การปฏิบัติในระดับของจังหวัดที่พวกเราทราบดีก็คือกำหนดเป็นวาระจังหวัดเป็นเข้าปีที่สามในความเข้มข้นการปฏิบัติ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในการ แก้ไขปัญหายาเสพติดก็เป็นเรื่อง สำคัญของจังหวัดที่เราให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเราก็พยายามดำเนินมาตรการต่างๆในหลายรูปแบบนะครับในปีนี้ มาตรการทางด้านซึ่งเราก็ใช้แนวทาง หลักๆสามแนวทางหลักๆในการแก้ไขปัญหา การสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการตามการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของกระบวนการป้องกัน ในส่วนของการดำเนินการเกี่ยวกับผู้ค้าผู้เสพนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้เสพ กระบวนการในการแก้ไขปัญหาเราได้ดำเนินการ รีเอ็กซเรย์นะครับข้อมูลผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะที่เป็นผู้เสพ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมซึ่งตอนนี้ญาติได้ยอดข้อมูลของผู้เกี่ยวข้องในส่วนของผู้เสพ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ได้จับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายของกลางยาบ้า หนึ่งพัน เม็ด จากนั้นเรามีการขยายเครือข่าย จึงสืบทราบว่าเครือข่ายนี้มีเครือข่ายที่ขนาดใหญ่เราก็จึงให้ทางชุดสองแปดพิทักษ์นครลำดวนและชุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าสืบสวนติดตามจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเดือนมกราคมจึงชุดปฏิบัติการได้ติดตามจนกระทั่งยึดตรวจสอบยึดผู้หาในรถ นะครับได้หาสองคนของกลางยาบ้าในรถ สี่พัน เมตรสำหรับเคสนี้เราทำเนินการครบกระบวนการโดยการรวบรวมพยานฐานเมื่อวันที่หนึ่งได้ออกขออนุมัติศาลจังหวัดศรีสะเกษ ขอมัดจับกุมผู้หาหนึ่งรายข้อในข้อหาสมคบ เราก็ติดตามจับกุมผู้หามันดำเนินคดีได้แล้วดำเนินคดีฐานฟอกเงินโดยในรายการชุดนี้เรายึดรถทั้งหมดสองคันรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน เงินสด เก้าพัน บาทเศษนะครับของกลางยาบ้า เก้า แปดพัน เม็ด
เครือข่ายยาบ้าเนี่ยได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าจะมีการนำยาบ้ามาส่งในพื้นที่อำเภอขุขันธ์ นะครับยังไม่ระบุสถานที่ชัดเจนภายในวันที่อีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ จึงได้จัดเจ้าหน้าที่รวบรวมหาข่าวในพื้นที่นะครับจนสืบทราบว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับจะมีเครือข่ายนำยาบ้ายาบ้านะครับมาส่งในพื้นที่อำเภอขุขันธ์นะครับโดยการติดต่อผ่านนายหน้าสำคัญนะครับแล้วก็สั่งการให้ลูกน้องอีกสองคนมาส่งในพื้นที่สภ.ผู้ใหญ่โดยใช้รถ เก๋งนิสสันสีขาวนะครับ ทางเจ้าที่ได้ขับรถดูแล้วเห็นยืนยันตรงกับเป้าหมายที่แจ้งไว้กับกลุ่มเครือข่ายนะครับก็ได้แสดงตัวเป็นเจ้าที่เข้าตรวจค้นนะครับพบผู้ต้องหาสองคนนะครับตามนี้ แล้วก็ยาบ้าเพิ่มเติมอีกจำนวน เก้าหมื่นสี่พัน เม็ด นะครับก็จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายและก็ของกลางยาบ้า เก้าหมื่นสี่พัน เม็ด รวมเป็น เก้าหมื่นแปดพัน เม็ดนะครับและรถยนต์หนึ่งคันส่งพนักงานสอบสวนสภ.ผู้ใหญ่ดำเนินการตามกฎหมายนะครับและในวันที่หนึ่งนะครับชุดสืบสวนขยายผล ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ เพิ่มเติมเพื่อออกหมายจับบุคคลที่เป็นรายสำคัญของเครือข่ายนี้จนสามารถจับผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นตัวสั่งการนะครับ จากการ
ดำเนินการ
นี่
ในลำดับไปนะครับ
เบานะคนติดเริ่มใช้แล้วเลยไม่ไม่แถมแล้ว เมื่อก่อนซื้อยามาตัวหนึ่งจะมีเหมือนอะไรนะ เหมือนกับเหล้ากุ้งเบียร์เมื่อก่อนเห็นไหมมันจะมีเหล้า
นายกำลังชี้เนี่ยเอาจับถ่ายรูป
มันจะจืดนะบางทีบางที่เมื่อก่อนมันจะเป็นแดงสดๆนะอันนี้มันจะจืดๆนิดหนึ่งมันจะซีดลงเมื่อก่อนมันจะ